สวัสดีครับวันนี้ มาทำความสะอาดหลักลุงนะครับให้มันโดยประมาณนี้นะครับแม่แม่เออ นะครับ กิน ทำความสะอาดเสร็จก็กินน้ำนะครับ ต้องให้กินน้ำเช้าๆนะครับแม่แม่ครับผม ถ้าไม่ได้กินน้ำเช้าๆเนี่ยผมให้กินทุกวันแหละครับ แต่วันนี้มาถ่าย คลิปนะครับทุกวันไม่ถ่ายนะครับมาไลฟ์สดเลยนะครับ ครับนี่ อาหารช้างก็โดยประมาณนี้ครับผม เริ่มเหี่ยวหมดแล้วนะครับ ต้องสั่งสับปะรดนะครับแม่ๆครับ ไม่ต้องสั่งสับปะรดอย่างนี้นะครับมาเยอะๆอย่างนี้นะครับ อืมเราจะได้กินนะครับผม แล้วก็เอา น้ำให้ใส่ไว้ให้มันเต็มนะครับแม่ๆ อืม เออ เหี่ยวหมดแล้วนู่นทางทางไหนตรงนี้มันโดน อันนี้มูลช้างนะครับ นี่ครับแม่ ตอนนี้ยกหัวใส่แล้วนะครับ นี่เริ่มยกหัวใส่แล้ว โอ้แม่ นั่น ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ ก็ ยกหัวยกหางใส่แล้ว มาเช้าๆนะครับ ลุงทองคำนะครับผม เขินมากเลย นะครับเดือนนี้แล้วนะครับผม ปลายเดือนนี้แหละครับ ปลายเดือนนี้แหละจะ ถึงเวลาของเขาจะตกมัน ต้องเติมน้ำไว้ให้เต็มนะครับแม่ ให้มันไหลออกด้วย ให้มันไหลออกทางนี้ด้วยทางนั้นก็ ไม่ได้ นี่คือ ปั๊มน้ำของ ไอ้แท่งน้ำของแม่อีทปั๊มน้ำของแม่ แนนนะครับผมโดยประมาณนี้นะครับผม นี่เพราะว่าสายยาวเกินโอเคเลยน้ำนะครับแม่ครับโอเคมากเลยนะ ครับ เออไม่ได้เป็น ไอ้ที่ว่า อดอดอยากๆเหมือนคนอื่นเขาครับ เรื่องน้ำคนอื่นเขาไม่ได้ใช้ก็เราได้ใช้นะครับเพราะว่าเรามีน้ำสำรองเก็บไว้ นะครับ ตอนกลางวันไม่ต้องโยนมากมายครับแม่ โยนโดนประมาณนี้แหละ เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับแม่ อืม อ่า โยนประมาณนี้นะครับ ถ้าดูโยนมากกว่านี้โอ้โห น้ำน้ำหล่นน้ำหล่นแล้ว น้ำหล่นไหมครับ เออ เอาแล้ว ดูประมาณนี้ไหมแม่ นะครับ เดี๋ยวก็ไปดู ปลาแก้วต่อ ผมทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วครับ นี่ครับผม ปลาแก้ว นะครับ มีปลาแก้ว แม่พลอย ที่ดื้อน้อยน้องจักรีครับ ใช่ไหมครับ ที่ดื้อน้อยน้องจักรี ครับแม่ ปิดน้ำก่อนครับแม่ ปิดน้ำพิบนี่ นี่คือปั๊มน้ำนะครับ ไอ้ตรงนี้เห็นไหม ได้ยินเสียงน้ำไหม นี่ทางน้ำของแม่อีฟนะครับ ใช้อยู่นี่เห็นไหม จะสายออกตรงนี้ ปั๊มน้ำของ แม่นาตาลีหรือว่าแม่แนน มานี้ ไปให้พวกเขานี้ ได้กินน้ำต่อ นะครับ เดี๋ยวใจเย็นๆนะแม่ กินน้ำก่อน พวกเขานี้ เขาชอบกัดแม่ เอา มี มูลช้างออกมาอีกแล้ว เขาชอบกัด นี่กัดตัวนู้นไม่กัด นะแม่นะ กัดแม่กับลูกกัด กัดสายขาดเลย ขาดหมดเลยนี่ขี้ดื้อน้อยน้องจักรี นะ เดี๋ยวก็เก็บมูลอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เขากินเยอะมากเลยนะ ครับผม นี่ก็กัด เชือกนู้นปลาแก้วไม่กัด นะ บอกแก้วไม่กัดนะครับนี่แม่พลอยกับน้องจักรีนี่กัด กัดเลยพวกเขานี้ ทำความสะอาดสเกอร์โดยประมาณนี้ครับ ให้สะอาดเขาอยู่ได้กินได้นะครับ เดี๋ยวก็ ผมก็จะมาเก็บ ตัวนี้ออกอีกนะครับแม่ ทำงานไม่ได้ ต้องเก็บออกเรื่อยๆนะครับถ้าเก็บออกเรื่อยๆคือว่าโอเคอยู่ มันไม่ เลอะเทอะนะครับเวลานั้นโยนอาหารช้างให้ก็โอเค นะครับ เล่นเล่นแล้ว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  เล่นแล้วนะ รู้อะไรนะ ว่าเธอทำอะไรอยู่ นั่น รู้เลยนะว่าเธอทำอะไรอยู่ เธอจะเล่นแล้ว ปะ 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 นี่ไปนี่นี่หนักกัดอีก อีกเชือกนึงครับ หนักกัดอีกเชือกนึง สายจุบจับจุบจับก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับพ่อพ่อแม่ทุกท่าน นะเพราะว่าเราต้องทำงานด้วยนะครับ นะครับ ช่วยติดตามกันเยอะๆนะครับผม ไลฟ์สดขอให้พ่อพ่อไม่มีเข้ามาเยอะๆนะครับผม ไม่ต้องเบื่อนะครับไม่ต้องเบื่อ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับน้องช้างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม นะครับ นะครับอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะได้กินแล้วก็เล่นแล้ว เล่นแล้วเริ่มมีกำลังแล้วนะครับผม นะครับนี่ก็ปึ๊บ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 ปรึ้ม นี่เขานอนอย่างนี้แหละครับตอนกลางคืนเขาก็นอนอย่างนี้แหละครับผม โดยมาเนี่ย อยากเล่น นอนบรึ้มเลยนะ น้องจักรีครับ น้ำตาไหลเล่นดินมาก เดี๋ยวดูขาก็ยกไว้ ดีๆนะเนี่ย เนี่ย ดีหน่อยดีหน่อยลุกลุก ลุกแล้ว ลุกหนึ่งสอง ซับเดี๋ยวก็สลักเลย อึ๊บ นะครับสวัสดีครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับพ่อพ่อแม่ครับผม ครับผมสวัสดีครับผมเล่นเล่นเล่น